สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้อ๊อฟหลังป่วยเปลี่ยนไปมากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้100%วันที่ 16 สิงหาคม 65 ณ Quartier Gallery ชั้น M ศูนย์การค้า ดิ เอ็มควอเทียร์ มีการจัดกิจกรรม Music for Brain Health ตลอดจนจำหน่ายเสื้อที่ระลึกเพื่อระดมทุนเข้ากองทุนดนตรีกีฬาและศิลปะเพื่อสุขภาพสมองของคนไทยในศิริราชมูลนิธิโดยในงานนี้มีผู้กำกับดังอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิระบรรจงมาพูดคุยเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองและหลังจบงานก็ได้อัปเดตอาการป่วยเส้นเลือดในสมองตีบที่รักษามานานกว่า 4 ปีถามว่าตอนนี้พี่อ๊อฟอาการเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวเผยว่าก็ทำงานแล้วทำงานมา 3 ปีแล้วพอป่วยปุ๊บ 1 ปีทำงานเลยมีแค่ข้างซ้ายก็ใช้แค่ข้างซ้ายเดินก็เหมือนกันพูดไม่ชัดก็พยายามพูดฝึกไปทุกๆวันมันก็ดีขึ้นถามว่าทุกวันนี้ใช้แขนข้างซ้ายถนัดแล้วหรือยังเจ้าตัวตอบว่าก็มันมีข้างเดียวพร้อมยิ้มถามว่าแล้วข้างขวารักษายังไงเจ้าตัวตอบว่าตอนนี้วิธีการรักษาก็ทำกายภาพอยู่ครับถามว่าอย่างที่ใส่ที่มือขวาเขาเรียกว่าอะไรเจ้าตัวตอบว่าค้ำมันไว้แค่นั้นเองเป็นหนึ่งในกระบวนการการทำกายภาพถามว่าหมอได้บอกถึงโอกาสหายขาดจะมีไหมเจ้าตัวตอบว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนเป็น2เดือน3เดือนบางคนเดือนเดียวก็หายบางคน2ปี 4-5 ปี 10 ปีบางคนเป็นตลอดชีวิตเราก็ไม่รู้ว่าเราอาจอยู่ในระดับไหนทั้งที่เราทำได้ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ถามว่าตอนนี้มีความกังวลใจอะไรไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่มีครับถามว่าแล้วกำลังใจเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวตอบว่าผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราเองคือเรารีบให้กำลังใจตัวเรานี่แหละดีที่สุดนอกนั้นก็ครอบครัวและคนรอบข้างถามว่าตอนนี้เรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้ 100% ไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่ 100% หรอกครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ทำไม่ได้เราก็ทำเท่าที่ทำได้ก็ขอความช่วยเหลือจากครอบครัวอย่างเช่นการขับรถผมขับรถไม่ได้แน่นอนถึงผมขับรถได้ก็ไม่มีคนนั่งด้วยถามว่าเรียกว่าชินกับการใช้ชีวิตแบบ slow life เจ้าตัวตอบว่าครับก็ดีครับดีกว่าแน่นอนเพราะว่าเมื่อก่อนผมเร็วมากนะเวลาจะไปไหนเดี๋ยวนี้ช้าหน่อยแต่ก็สนุกเหมือนกันถามว่าตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วใช่ไหมเจ้าตัวตอบว่าพยายามครับพยายามถามว่าที่เป็นหนักก็คือแขนขวาใช่ไหมเจ้าตัวตอบว่าก็ซีกขวาทั้งหมดขาขวาก็ยังไม่ค่อยดียังเดินเป๋อยู่แขนข้างขวาก็ยกได้แค่นี้พร้อมทำท่ายกให้ดูกางมือยังไม่ได้แล้วประสาทข้างขวาทำให้การพูดของเรามันไม่ชัดลิ้นมันแข็งเพราะว่าข้างขวามันแข็งแต่ก็ฝึกไปถามว่าช่วงนี้มีไปลงสมัครวิ่งที่ไหนอีกไหมเจ้าตัวตอบว่าที่ไหนมีให้สมัครก็สมัครแต่ช่วงนี้ก็มีเดิน10 กิโลเมตรเพราะกายภาพมันต้องเดินอยู่แล้วถามว่าหมอมีห้ามอะไรไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่ห้ามเลยแต่เพื่อรักษาคุณภาพเขาจะห้ามทานอาหารที่มันๆอะไรที่มันทำลายสุขภาพบางอย่างก็ต้องตัดใจอาหารที่ชอบก็กินมาเยอะแล้วถามว่ามีอะไรสิ่งไหนที่เราอยากทำมากๆแต่มันก็ยังทำไม่ได้บ้างเจ้าตัวตอบว่าเพราะเราเป็นสโตรกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นความต้องการของเรามันจะลดลงไปอยู่ตามสภาพของเราอย่างตัวผมเองผมทำได้แค่ไหนผมก็พอใจแค่นั้นไม่งั้นมันจะทุกข์เพราะว่าที่ผ่านมาเราสุดโต่งในการทำทุกอย่างนอนน้อยทำงานเยอะก็ทำทั้งคอนเสิร์ตหนังละครทั้งแสดงทั้งกำกับคือเราคือมนุษย์มันเกินไป ถามว่าอยากกลับไปร้องเพลงไหมเพราะว่าตอนนี้พูดชัดมากขึ้นแล้ว เจ้าตัวบอกว่าอยากสิก็พยายาม แต่มันก็ได้เท่าที่ได้ อยู่บ้านก็ฝึกร้องเพลงบ้างบางครั้ง แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยชัด แรงมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถามว่าเหมือนก่อนที่พี่อ๊อฟจะล้มป่วยก็มีคอนเสิร์ตด้วย เจ้าตัวตอบว่าใช่จะเล่น 18 ล้มวันที่ 16 ซึ่ง 17 ต้องไป sound check ก็เรียบร้อยก่อน ถามว่าฝากสักท่อนให้แฟนๆหายคิดถึงหน่อย เจ้าตัวบอกว่าถ้าได้หายแล้วรอก่อนได้ฟังแน่นอนครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ